สวัสดีครับ วันนี้กิจกรรมแพลนของผมสองคนก็จะไป วิ่งแถวบางน้ำผึ้งกันนะครับ เป้าหมายวันนี้ก็หากิจกรรมใกล้ๆบ้านนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่เราสองคน กำลังจะออกไปออกกำลังกายกัน ใกล้ๆบ้านนะครับ เราก็ได้เลือกที่ บางน้ำผึ้งนะครับ กะว่าจะไปเดินเล่นบนสะพานนะครับ ว่ามีร้านอะไร นั่งชิลบ้างนะครับ แต่เราก็ มาพบกับ ร้าน หรือกิจกรรมดีๆนะครับ ที่บางน้ำผึ้งมี เดี๋ยวตามผมสองคนกันไปครับ ว่าวันนี้ผมจะพาไปทำอะไรกันบ้าง และไปกินของอร่อยๆใน บางน้ำผึ้งที่เป็นสะพานทางเดินกันนะครับ
ฝีมือหนิงครับ สวยไหม
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่ง เราได้มาจอดรถกันที่ลานจอดรถตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเป็นลานจอดรถสุดท้ายนะครับ
โอ้ถึงกัน
ข้างหลังนะครับ ตลาดถ้าใครจะมานะครับ บังเอิญไปมองไปเห็น้
ถึงแล ว
คำว่าป้ายบ้านทูบหอมนะครับ
กำลังนำทางไปไหม
เรากำลังไปบ้านทูบหอมครับ มีหมานำทางไปแล้ว
น่าสนใจ เราสองคนก็เลยเข้ามาดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ตอนนี้เรามาใกล้จะถึงบ้านทูบหอมแล้ว
จากลานจอดรถนะครับ เราเดินมาสัก สามสิบ เมตรนะครับ ก็จะถึงบรรยากาศแบบเงียบๆสงบนะครับ ในช่วงเวลาที่เรามาก็เป็นช่วงบ่ายที่ผมบอกนะครับ เข้ามาก็ไม่ค่อยมีคนแล้วนะครับ แต่ช่วงเช้าน่าจะคนเยอะนะครับ ถ้ามาก็มาได้ตอนบ่ายก็ดีเหมือนกันครับ ที่นี่จะปิดบ่ายสามโมงนะครับ เราก็สามารถมาทำกิจกรรมเรื่องของผ้ามัดย้อมได้ที่นี่นะครับ บรรยากาศของบ้านทูบหอม ก็ดูเงียบๆสงบ
แล้วก็จะสอนหนูทำ
ใช่ไปทางนู้นเลย ไปต้มแบบต้ม
อ๋อ
อันนี้ตัวร้อยหกสิบแล้วก็ไปทำได้เลยอยากได้ลายไหนลายไหน
หนูก็คือเพียงเสียเพียงแค่เสียค่าเสื้ออย่างเดียว
ใช่
ได้ค่ะ หนูอยากลอง
อ่าไปลองไปเลยไปทำ
แต่ว่าที่นี่เอ่อ
วันนี้เราก็จะทำผ้ามัดย้อม ผ้ามัดย้อมนะครับ วันนี้เราทำได้แค่เป็นสีฟ้าสีเดียวนะครับ คุณพี่เขาบอกว่าแดดไม่ค่อยมีนะครับ ก็สามารถทำได้เป็นสีฟ้า อย่างเดียวนะครับ
ชุบน้ำเสร็จแล้วต้องรีดน้ำไหมคะ
ค่าบริการก็ตัวละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ ตัวที่เราซื้อมา ก็ถือว่าไม่แพง รวมถึงการแนะนำสอนกิจกรรมการทำผ้ามัดย้อมที่เป็นสีฟ้านี่นะครับ ก็ลองมาดูครับว่าคุณหญิงจะทำได้ออกมาสวยแค่ไหนครับ
สี
อันนี้ที่ขาวเต็มตัวนะมีครึ่งเต็มตัวถ้ามีครึ่งตัวก็จะมาอันนี้ที่เหลือจะเป็นน้ำเงิน
คุณพี่ก็จะมาสอน
ต้องเลือกตรงนั้น
เลือกดูลาย
เราชอบ
ผ้าก่อนนะครับ ว่าเราชอบแบบไหนนะครับจะทำออกมาแบบไหนมีไอเดียยังไงนะครับ
ขาว ขาวยังได้อย่างนี้ เออ แต่ขาวเยอะว่า
แล้วเราก็
หรือไม่ก็เป็นเป็นสไตล์พอลโลไปเลยก็ขาว
เริ่ม จึงจะเริ่มลงมือทำนะครับ
ให้แสงจันทร์แสงจันทร์แสงจันทร์ก็ตัวนี้นี่
ก็มีเลือกลายผ้ามีหลายแบบให้เราเลือกนะครับ
นั้นก็ใหญ่
ก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ลุย
อ่ะแล้วหนูก็ดึงไม้ออกก่อน
เออ นี่ใส่ลงไปเลย
เสื้อมัดย้อมของหนิงตัวแรก จะออกมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวคอยดูนะคะ โอ้ตอนนี้กำลังทับไปทับมาอยู่
เล็กจะต้องเทน้ำทิ้งนะจ๊ะ
น่าจะออกมาแบบ มี
ตอบให้ได้
ทำไปทำมาก็เริ่มสนุกครับ
ดอกสั้นดอกยาว
ก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ ก็มี
ลองใช่ไหม
รูปแบบในการพับ เราอยากจะได้ลายอะไรก็พับออกมาให้เป็นลายนั้น
ครับครึ่ง
นะครับ จะมีเทคนิคการทำดอกไม้นะครับ คุณพี่ก็จะมาสอนว่า
อยาก
ต้องทำแบบไหนนะครับ ต้องมัดอะไรทำยังไงบ้างนะครับ
ยก
ใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่ว่าสนุกครับ
ยกหน่อย เออใช่
สองแล้วก็สาม
ถ้าใครมีเวลา
ด้านหลังกลับไป
มาเที่ยวได้นะครับ
ด้านนี้
บ้าน
ด้านนี้กลับไปนี่
ธูปหอม มีกิจกรรมดีๆแบบนี้แหละครับ
ด้านหลังกลับไปอีก
นาโนมีสามชิ้น
สนุกดีครับ
สองชิ้น
เดี๋ยวเรามาดูผลงาน
ไอ้ตอนสุดท้าย
กันนะครับ หลังที่เราทำเสร็จ
ห้าเที่ยวนะ
แล้วก็วางไม้
ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
ห้าเที่ยว
ก็จะเริ่ม
แล้วก็วาง
อ่าทีนี้เอาชิ้นนี้ไปเที่ยว
มัดดอกไม้ใกล้จะครบทุกดอกแล้วนะครับ
เออวางไม้แบบเนี้ย
เอาชิ้นนี้ไป ชิ้นนี้ไป ให้เป็นจรวดเออไปทั้งหมดเลย ให้เหมือนจรวดไม่ไม่ให้เหมือนจรวดจรวดจรวด จรวด
อืม
ใช่ใช่ใช่
อืม มัดให้แน่
กลับมา
ไว้ป่าหน้าหนูนี่คนสวยๆต้องสีสีแซ่บๆ
เออเหมือนจรวดนะ ใช่
ก็ใส่สีแจ่มๆแล้วก็ดูไปผ้าไปดู
มีเช็คเช็คว่าด้านนู้นก็มีสองชิ้นด้านนี้มีห้าชิ้น
พอมัดดอกไม้ได้ครบทุกดอกแล้ว เราก็จะมา
อ่าหนังยางเข้าใต้นี้
มัดให้มันเป็นปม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 นะครับ
อย่างเงี้ยปล่อยดิ
เราจะได้ผ้า
อย่างนี้ครับล็อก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 
ที่ มีสีขาวและสีฟ้า
กลมๆ ให้มันก้อนนี้มันอยู่ให้ได้
โดยวิธีการมัดนี่แหละครับ มัดไปมัดมาทบไปทบมา
คล่อมมาคล่อมนี้ได้นะ
ให้กลายเป็นก้อนวงกลมให้ได้ นะครับส่วนไอ้สองจุดตรงกลางมันก็จะเป็นลายดอกไม้นะครับที่เราวางกันไว้
อืมคล่อมกากบาทแค่กากบาท ยังไงก็ได้ให้ก้อนมันอยู่
นะครับ ว่าต้องการลายดอกไม้ตรงนั้นนะครับ
อ่าป้าเล็กกี่โมงนะ นาฬิกา
เสร็จแล้วนะคะ
เขียนไว้ไม่เหรอ
เดี๋ยวเราไปต้มกันต่อค่ะ
อ่ะตรง
ลงเวลาคนละ
อันนี้เดี๋ยวเสร็จอันนี้
ลงเลยค่ะลงเลย
อันนี้เสร็จสามโมงก็สุดท้ายเลย เดี๋ยวชั่วโมงนึงเจอกันลูก
ลง ค่ะ
กลับถึงบ้านตากให้แห้งแล้วก็ ซักใช้แค่นี้ กติกาเรามีแค่นี้เอง
ต้มนานไหมครับ
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวรออีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวชั่วโมงครึ่งเราค่อยมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันนะครับ ว่าในซอยนี้มีอะไรอีกนะครับ
ใช่ ในระหว่างที่เรารอให้คุณป้าเขาต้มตัวเสื้อมัดย้อมเนาะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็เดี๋ยวห้าโมงเย็นเราค่อยกลับมาอีกทีหนึ่งค่ะ
คลิปนี้ของเราไม่ไม่ต้องวางแผนนะครับ เน้นเดินครับ แต่งชุดกีฬามาเน้นเดินอย่างเดียว
ไม่จริงๆตั้งใจว่าจะมาวิ่ง แต่ทีนี้ว่าเรามาเจอ คุณเขาสอนเกี่ยวกับการทำผ้ามัดย้อม เราก็เลยแวะ วิ่งเราก็เลยเก็บเอาไว้ก่อนยังไม่วิ่งแหละ เดินเปลี่ยนเป็นมาเดิน
ก็อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งของ บางน้ำผึ้งนะครับ ใครมาก็จะมาแต่ตลาดนะครับ ก็ยังมีมุมชุมชน วิถีชุมชน แล้วก็ กิจกรรมมากมายนะครับ จะมีป้ายบอกทางร้าน
อันนี้บ้านมะขาม
ร้านนัวริมน้ำบ้านมะขาม
นี่
เลือกไม่ถูกเลยครับ ว่าเราจะไปร้านไหนกันดี สุดท้ายเราเราเลือกเป็นบ้านมะขามนะครับ สองข้างทางก็จะเป็นวิวสวนของชาวบ้านนะครับ ก็มีบ้านเรือนของชาวบ้าน สวนมันเป็นส่วนมากก็จะเป็นสวนมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีต้นจาก บรรยากาศ ของสวนดูเงียบสงบมากครับ เดินเล่นเพลินๆได้สบายนะครับ หรือใครไม่อยากเดินนะครับ ข้างหน้าลานจอดรถก็จะมีจักรยานให้เราเช่านะครับ สามารถไปเช่าจักรยานแล้วก็ปั่นตามชุมชน บางน้ำผึ้งได้เลยนะครับ สามารถปั่นทะลุต่อกันได้นะครับ เดินไปเดินมาก็เพลิดเพลินดีนะครับ เงียบๆฟังเสียงนกนะครับ เสียงเรือไปเรื่อยๆนะครับ สองข้างทางก็จะมีดอกไม้นะครับ ก็จากครับลูกจาก แล้วเราก็มาถึงจนได้นะครับ
ที่ไหนนะ
มะขามคาเฟ่ ไปกันเลยค่ะ
จังหวะดีมากครับ คุณลุงกำลังตัดหญ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามพอดี อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ ร้านนี้ก็ชื่อร้านบ้านมะขามนะครับ ก็เมนูก็มีเมนูไทยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาหาอะไรกินเล่นกันนะครับ หาน้ำดื่มแล้วก็ทานเล่นนะครับ ได้มาแล้วครับ เมนูน้ำที่ผมสั่งนะครับ แดงเสาวรส แล้วก็จะเป็น อัญชันเสาวรส
โอ้เข้ากับเสื้อเจอพอดี
ของผมก็จะเป็นแดงเสาวรสนะครับ
เฮ้ยอร่อย
รสชาติหวาน
อร่อยมาก
ตัดเปรี้ยวนะครับ
อร่อยดี
รสชาติอร่อยมากเลยนะครับ เมนูนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ใครต้องการความสดชื่นนะครับ ส่วนของคุณหญิงเขานะครับ
เสาวรสอัญชัน ของหนิงเลือกหวานน้อยอร่อยเปรี้ยวๆแล้วก็มีรสหวานหวานนิดนึงของอัญชันอร่อยค่ะ
และอีกหนึ่งเมนูที่ทานเล่นนะครับ ลูกจากทอดครับ เมนูนี้ผมแนะนำอีกหนึ่งเมนูนะครับ
เป็นไงบ้าง
เนื้อลูกจากแบบ เนื้อลูกจากขาว อร่อยอะค่ะหอม หอมแป้งแล้วก็น้ำจิ้มก็จะแบบเปรี้ยวๆหวานๆอะ
พูดแข่งกับเครื่องตัดหญ้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ ลุงก็กำลังตัดหญ้า
ไม่เคยกินเลยครั้งแรกลูกจากทอด ต้องลองอ่ะอร่อยจริงๆค่ะ นี่ลงไป
ได้คำชมจากคุณหนิงหลายคำแล้วนะครับ ว่าอร่อย อร่อยจริงๆครับ เดี๋ยวผมขอลองทานดูบ้างครับ ว่าอร่อยจริงตามที่คุณหนิงบอกไหมครับ
มาลองลูกจากทอด กับผมบ้างนะครับผมผมลองกินบ้าง นี่ตัวลูกลูกจากชุบแป้งมานะครับ มากับ
อร่อย
ตัวซอสมะขามนะครับแล้วเราจิ้มซอสมะขามเหรอ
ซอสมะขามหรือเปล่าจ้าไม่รู้นะ
ซอสอะไรเนี่ย ไม่รู้เป็นน้ำจิ้มนะครับ ไม่รู้ซอสมะขามหรือเปล่าแต่ผมถาม พี่เขาไป
อร่อยกินร้อนๆยิ่งอร่อยเลยอ่ะ
อืม
จริงไม่เคยกินมาก่อนแล้วแบบเฮ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยเลย
อร่อยครับ เราลองแบบ ไม่จิ้มสิ อืม เฮ้ยอร่อย
อืมอร่อยจริง ร้านบ้านมะขามนะคะที่แถว บางกระเจ้าไหม
บางน้ำผึ้ง
บางน้ำผึ้งเหรอ อร่อย
เดินไปถามมาแล้วครับ ลูกจากครับ จิ้มกับซอสตะลิมปิง น้ำเยิ้ม
ลงตัว
ซอสตะลิมปิงเป็นสูตรของทางร้าน บ้านมะขามนะครับ อืม อืม อร่อยเลยครับ อืม ก็เรามาเที่ยวที่นี่ก็ตอนบ่าย ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านบางน้ำผึ้งนะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพแค่นี้ แต่ว่า ก็ยังมีการเกษตรมีต้นไม้เยอะที่สุด นะครับ ซึ่งนี้ก็เรียกว่ากระเพาะหมูนะครับ ลองขับรถมาดูนะครับ ถ้าใครจะมาที่นี่ก็ ผมแนะนำให้ขับรถเข้ามาจอดลานจอดรถด้านใน เกือบสุดเลยนะครับ ข้ามคลองมานิดนึงก็จะอยู่ขวามือนะครับ เดินมาก็จะมีชุมชนอีกชุมชนหนึ่งนะครับ เป็นสะพานเล็กๆเราเดินเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะเลือกเช่าจักรยานปั่นเข้ามาก็ได้นะครับ เขาเปลี่ยนใหม่มากครับ ถ้าเราเที่ยวแต่ฝั่งตลาด ก็ จะมีของขาย หรือจะมาควบคู่เลยก็ได้ครับ เช้าๆก็มาตลาดก็สายๆหน่อยก็เดินเข้ามาในสะพานนี้ มีร้านหลายๆร้าน ที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่นร้านแรกที่เราไปทำเสื้อมานะครับ เราก็เดินเข้ามาก็จะเจอบ้านมะขาม แล้วเข้าไปข้างในอีกนะครับ ก็จะมีร้านพบรักนะครับ นานแล้วเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้ไป
ก็มาอีกหนึ่งเมนูนะครับ
เป็นเมนูทานเล่นอีกเมนูนะครับ
เน้นทานเล่นอย่างเดียวนะครับวันนี้
อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายราดพาเมซานชีส
อันนี้ชั้นชีสคืออะไรอ่ะ
ก็เป็นชีสไง เป็นพาเมซานชีสอะโรยด้วย พาเมซานชีส
หมู
ในส่วนของเมนูอื่นๆนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นอาหารไทยที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ดูแล้วก็เป็นร้านที่แนะนำอาหารให้กับคนต่างชาตินะครับ เพราะว่าในแต่ละอาทิตย์ที่ผม มาที่บางน้ำผึ้งนี่ ก็จะพบเห็นคนต่างชาติค่อนข้างจะเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่ง คนญี่ปุ่นหรือคนจีนที่เข้ามาเที่ยวใน ประเทศเรานะครับ
คนตัดหญ้าก็เงียบสงบ
ก็ บรรยากาศร้านก็น่านั่งนะครับ นั่งสบายๆนะครับ หลังที่คุณลุงตัดหญ้าเสร็จนะครับ ก็บรรยากาศก็เงียบสงบไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีเสียงเรือที่วิ่งผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาเรานะครับ ผ่อนคลายสบายๆ ไปกันต่อครับ เวลาผ่านไปเร็วมากครับ ตอนนี้ก็เกือบชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะครับ ชมสวนชมทางต่างๆในบางน้ำผึ้งกันไปนะครับ เดินลัดเลาะสะพานเล็กไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็จะผ่าน
บ้านต้นจาก
บ้าน ต้นจากนะครับ เป็นคาเฟ่เล็กๆอีกคาเฟ่หนึ่งนะครับ
ตา
วันนี้เราไม่ได้เข้านะครับ
เนี่ยเราไปตรงนู้นหรือตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวเราเดินไปดูเสื้อเรากันดีกว่านะครับ
นี่นี่
ตรงเหรอ
ว่าตอนนี้
อือฮึ เอาเสื้อเราก่อน
ใกล้จะแห้งแล้วหรือยัง
เสียงไก่ เข้าเลย
นี่ไงบ้านพืช
ไง อันนี้แน่นอน
หยิบได้เลยไม่ต้องกลัวไปตากต่อที่บ้านได้ สวยเปล่า
ดูสิสวยค่ะ
อะไรคะ
โอ้โห ลุงทำให้หนูค่ะ เอ้ยไม่ใช่หนูทำเอง ลุงแค่ช่วยหนูเฉยๆ นี่สวยไหมสวยมากเลย
สวยมากเลย เออสวยจริง
สวยชอบมากเลย
เอาไม่เหมือนเสื้อคืน
เย้อะไร
สวยจริง
ร้านสนามเนี่ยต่อสวยบางคนทำอ่ะ
<laughs>
สวยไหมอีโน
สวยมากครับ
สวยค่ะชอบค่ะถูกใจ
อืมว่างๆมาทำสีนะ อยู่แถวไหน
อยู่พระประแดงฝั่งนู้นค่ะ
ดู
โอ้เอาไปทำให้แห้งแล้วก็ปรับผ้านุ่มแล้วใช้ได้เลยไปซักรวม
ครับ
ได้
กับตู้เสื้อผ้าไม่ตกแล้ว
อู้สวย
แปลญาติมาทำด้วยเนี่ย ไม่แพงหรอกร้อย
เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาบุกมาเลย
เออ บุกมาเลย สวยไหมจ๊ะเศรษฐีเมืองใต้ฮะ
<laughs>
นะเอาออกมาได้เลย ออกมาได้เลย
ถอดถอดได้เลยถอดได้เลยแค่เอามือจับได้สีไม่ติดมือหรอก
อ่ะใส่ถุง
เอาไปตากที่บ้านสวยไหนน้อง
นี่ ฝีมือหนิงครับ สวยไหม
สวยมากเลย
ภูมิใจมากเสื้อมัดย้อมตัวแรกของหนิงอ่ะ วันหลังจะมาทำใหม่วันนี้แดดไม่ค่อยมีวันนี้พี่เขาก็เลยบอกว่าทำได้แค่เป็นสีมัดย้อม ถ้าแดดเยอะๆก็จะทำเป็นสีๆแบบนี้ได้เลย เดี๋ยววันหลังมาทำใหม่นะคะ
ชวนเพื่อนๆมาด้วยนะโอ้
เพื่อนๆมากันเยอะๆนะคะ ไม่ต้องกลัวเพราะว่าที่นี่จะมีพี่เขาคอยสอนหลายๆคนเลย
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันกิจกรรมที่ดีนะครับ เป็นกิจกรรมใหม่ๆที่ผมสองคนยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับ คิดไว้อยู่เหมือนกันนะครับ กลับมาอีกครั้งแน่นอนครับที่นี่ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Enjoy SE Story เราด้วยนะครับ บ๊ายบาย